จับเวลาได้เลย
รวมพลังจิตใจที่เข้มแข็ง เราร่วมแรงต่อสู้ไม่หวั่นไหว ให้โรงเรียนชุมชนนั้นห่างไกล ลูกบางเดื่อรู้พิษภัยรู้เท่าทัน เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด ไม่หลงผิดใช้ชีวิตอย่างสร้างสรรค์ เราชมรม To be number one จะสานฝันเด็กไทยห่างไกลยา สวัสดีค่ะ
หนูเอิญประธานชมรมค่ะ
แม่เลขานุการชมรมค่ะ
น้ำผู้จัดการศูนย์เพื่อนใจค่ะ
โก้เฮรัญญีครับ
ชมรมทูโรงเรียนวัดบางเดื่อได้มอบชมรม To Be Number One โรงเรียนวัดบางเดื่อได้ดำเนินกิจกรรม ชมรม To Be Number One โรงเรียนวัดบางเดื่อได้น้อมนำโครงการ To Be Number One หรือโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดและปัญหาครอบครัว ก่อตั้งขึ้นสืบเนื่องจาก
พระปณิธานของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี
พระองค์ทรงห่วงใยและเล็งเห็นถึงความสำคัญของปัญหายาเสพติดว่าเป็นปัญหาที่สำคัญและควรได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วน
พวกเราจึงมุ่งมั่นที่จะชนะยาเสพติดให้จงได้
จึงได้นำมาใช้เป็นแนวทางในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดภายใต้คำขวัญ
เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด
นักเรียนทุกคนจึงรวมตัวกันตั้งชมรมนี้ขึ้นมาอย่างเป็นทางการ เมื่อปี 2565 เป็นต้นมา การทำงานมีความก้าวหน้าตามลำดับ มีแผนปฏิบัติงานที่สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ โครงงานมีรายละเอียดอย่างชัดเจน
และชมรมของเรามีการดำเนินงานอย่างไรบ้างคะ
ชมรม To be number one โรงเรียนวัดบางเดื่อมีการดำเนินงานภายใต้หลัก3ก 3ก และ3ยุทธศาสตร์
กอที่ 1กองกรรมการ
กองกรรมการ
มีกรรมการที่เข้มแข็งโดยคณะกรรมการของชมรมได้มาจากการสรรหาสมาชิกภายในชมรมและประธานชมรมได้มาจากการจัดตั้งของคณะกรรมการประกอบด้วย 4 ฝ่าย
4 ฝ่าย
ฝ่ายที่ 1 ฝ่ายกิจกรรม
ฝ่ายกิจกรรม
มีหน้าที่รับผิดชอบดูแลด้านสวัสดิการ ดูแลด้านเอกสาร ดูแลด้านประชาสัมพันธ์ และจัดกิจกรรมสำหรับส มาชิก
ฝ่ายที่ 2 สอดส่องดูแล มีหน้าที่สอดส่องดูแลเพื่อนกลุ่มเสี่ยงให้ห่างไกลจากยาเสพติด และสังเกตการณ์ผู้ที่มีพฤติกรรมน่าสงสัยต่อการติดยาเสพติด
ฝ่ายที่ 3 ฝ่ายรับเรื่องราวร้องทุกข์
รับเรื่องราวร้องทุกข์
มีหน้าที่รับเรื่องราวร้องทุกข์เกี่ยวกับปัญหายาเสพติดและพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม รวมทั้งให้คำแนะนำเกี่ยวกับยาเสพติด
ฝ่ายที่ 4 ฝ่ายจัดหาทุน มีหน้าที่ติดต่อจัดหาทุนเพื่อนำมาจัดกิจกรรม และดูแลเรื่องการเงินภายในชมรม คณะกรรมการมีการจัดประชุมในทุกเดือน มีการจัดทำรายงานการประชุม เพื่อเกิดความต่อเนื่องของชมรม และส่งต่อกิจกรรมจากรุ่นสู่รุ่น นอกจากนี้ยังมีกำนันตำบลบางเดื่อ เจ้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางเดื่อ และครูแดเป็นที่ปรึกษาภายนอก รวมไปถึงท่านผู้อำนวยการ คณะครู บุคลากรทางการศึกษา และผู้ปกครองของโรงเรียนวัดบางเดื่อที่มาศึกษาและคอยให้คำแนะนำแก่พวกเราด้วยครับ
ต่อมากอที่ 2 กกองทุน การจัดตั้งกองทุนของเรามีแหล่งที่มาของกองทุนจาก 3 ส่วน ส่วนที่ 1 ได้มาจากการบริจาคเงินจากผู้ใหญ่ใจดี
ผู้ใหญ่ใจดี
ที่ให้การสนับสนุนกิจกรรมของชมรมเรา ส่วนที่ 2 ได้มาจากปันผลกำไรจากการขายสินค้าของสหกรณ์ราคาสวัสดิการ 5% ต่อปีการศึกษา
โอ้โห 5% ต่อปีการศึกษาเลยเหรอคะเนี่ย
ส่วนที่ 3 กำไรที่ได้มาจากการจัดกิจกรรมต่างๆชมรม อาทิ เงินจากการขายขวดขยะรีไซเคิล เงินจากการขายผักสวนครัว และกำไรที่ได้มาจากการขายของตลาดนัดโรงเรียน ซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการของชมรม To Be Number One ของเราค่ะ ในการจัดตั้งกองทุนของเราแล้ว จัดทำบันทึกรายรับรายจ่ายที่โปร่งใส และสามารถตรวจสอบภายใต้การควบคุมดูแล
จากคุณครูวัชรินทร์ศรีสดคุณครูที่ปรึกษาชมรม To Be Number One ต่อมากอที่ 3 กกิจกรรม เรามีการดำเนินงานภายใต้ 3 ยุทธศาสตร์ดังนี้ ยุทธศาสตร์ที่ 1 การรณรงค์ปลุกจิตสำนึกและสร้างกระแสนิยมที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด มีกิจกรรมตามแผนงานดังนี้ มีการรณรงค์ผ่านสื่อออนไลน์ต่างๆ และเดินรณรงค์ในวันต่อต้านยาเสพติดโลก
ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวา
กิจกรรมกีฬาต้านยาเสพติด และได้มีการเชิญวิทยากรภายนอกมาให้ความรู้เรื่องรู้เท่าทันภัยยาเสพติด โดยครูแดและครูพระเข้ามาสอนคุณธรรม จริยธรรม พร้อมทั้งจัดกิจกรรมประกวดวาดภาพระบายสี กิจกรรมแต่งคำขวัญต่อต้านยาเสพติด และจัดกิจกรรมต่างๆ ให้นักเรียนเข้าร่วมและใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ รวมทั้งเข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญร่วมกับชุมชน บ้าน วัด โรงเรียน เช่น กิจกรรมจิตอาสาคนดีศรีบางเดื่อ กิจกรรมปลูกต้นไม้ในวันสิ่งแวดล้อมโลก
ซึ่งผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ที่ 1 นักเรียนในโรงเรียนวัดบางเดื่อรู้เท่าทันโทษและพิษภัยของยาเสพติด สามารถปฏิบัติตนให้เป็นเยาวชนที่แข็งแกร่งและห่างไกลจากยาเสพติด ติดได้
ยุทธศาสตร์ที่ 2 การเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้เยาวชนและสมาชิก กิจกรรมการพัฒนาและเสริมสร้างอารมณ์และจิตใจให้มีความเข้มแข็ง มีความสุข สงบ มีสมาธิและสติในการดำเนินชีวิต อาทิ กิจกรรมไปวัดทำบุญทุกๆวันพระ กิจกรรมออมบุญ กิจกรรมลานทำความดีในการนั่งสมาธิและเดินจงกรมทุกเช้า และกิจกรรมลูกบางเดื่อใส่ใจความปลอดภัยในสถานศึกษา เป็นกิจกรรมที่มีวิทยากรผู้ใจดีเข้าให้ความรู้ในการดำเนินชีวิตให้ปลอดภัย กิจกรรมชมรมน่ารู้เช่น ชมรมดนตรีไทย ชมรมนาฏศิลป์ และชมรมเกษตรตัวน้อย เพื่อให้นักเรียนใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์และสามารถสร้างรายได้แก่นักเรียนได้ กิจกรรมตรวจสุขภาพจากหน่วยงานโรงพยาบาลโรงอาหารและศูนย์ส่งเสริมสุขภาพตำบล เพื่อให้นักเรียนโรงเรียนวัดบางเดื่อมีร่างกายที่แข็งแรงห่างไกลจากสารเสพติด
ก้าวสู่เพื่อนใจ To be number one มีการจัดกิจกรรมเสริมสร้างคุณภาพ ปรับทุกข์สร้างสุขแก้ปัญหาพัฒนา EQ
ปรับทุกข์สร้างสุขแก้ปัญหาพัฒนา EQ
มีบริการให้คำปรึกษาด้วยการนำการพูดทั้งต่อหน้าและผ่านระบบแอปพลิเคชันต่างๆ และอีกหนึ่งโครงการคือ
ใครติดยายกมือขึ้น
ใครติดยายกมือขึ้นซึ่งเราดำเนินการโดยยึดหลัก 4 ขั้นตอน 4 ขั้นตอนคือ
สี่ขั้นตอน
1 ค้นหาและคัดกรองกลุ่มเป้าหมาย เรามีการดำเนินงานการตรวจแบบเข้มทั้งตรวจร่างกายและตรวจปัสสาวะสำหรับนักเรียนกลุ่มเสี่ยง พร้อมทั้งอบรมให้ความรู้
2. บำบัดรักษา หากพบว่านักเรียนใช้ยาเสพติดทางทีมติดต่อมีการประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่น โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล และส่งต่อหน่วยงานเพื่อรักษา
3. ฟื้นฟูจิตใจ ชมรม To Be Number One โรงเรียนวัดบางเดื่อ มีการจัดกิจกรรมเสริมแรงทางบวกให้กับนักเรียนที่เข้ารับการบำบัด เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับจิตใจ และเข้าสู่สังคมกับเพื่อนๆได้ตามปกติ
4 รายงานติดตามประเมินผล และจากความมุ่งมั่นของคณะกรรมการที่ช่วยขับเคลื่อนโครงการอย่างเข้มแข็ง เราได้มีการตรวจหาสารเสพติดจากสมาชิก 100% ผลปรากฏว่าโรงเรียนวัดบางเดื่อไม่พบผู้ใช้สารเสพติดทำให้กลุ่มเสี่ยงเราเป็นศูนย์
เป็นศูนย์เป็นศูนย์ ซึ่งผลการดำเนินงานของยุทธศาสตร์ที่ 2 ส่งผลให้สมาชิกมีภูมิคุ้มกันทางจิตใจที่เข้มแข็งในการป้องกันตนเองจากยาเสพติด และสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเพื่อนสมาชิกได้ ส่งผลให้มีจิตใจที่ดีจิตใจที่เข้มแข็งห่างไกลจากยาเสพติด
ให้มีจิตใจที่ดีจิตใจที่เข้มแข็งไกลจากยาเสพติด
ยุทธศาสตร์ที่ 3 การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด นอกเหนือจากสมาชิกในชมรม To Be Number One โรงเรียนวัดบางเดื่อแล้ว เรายังขยายวงรอบไปยังเพื่อนสมาชิกและครอบครัว ชุมชน บ้าน วัด โรงเรียน และองค์กรต่างๆ เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดให้กระจายออกไปกว้างขวางมากขึ้น ซึ่งชมรม To Be Number One โรงเรียนวัดบางเดื่อ ได้มีกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ต่างๆในชุมชน กิจกรรมการเข้าร่วมเล่นดนตรีไทยและนาฏศิลป์กับชุมชนภายนอก ซึ่งเปิดโอกาสให้นักเรียนของเราได้แสดงศักยภาพด้านดนตรีและนาฏศิลป์ กิจกรรมกีฬา กิจกรรมเสริมสร้างความปลอดภัย กิจกรรมวันสำคัญ กิจกรรมเปิดบ้านวิชาการที่เปิดโอกาสให้หน่วยงานชุมชนภายนอกเข้ามามีส่วนร่วมกับโรงเรียนค่ะ
ซึ่งผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ที่ 3 ส่งผลให้ชุมชนภายนอกและหน่วยงานต่างๆ รวมทั้งบ้าน วัด โรงเรียน มีส่วนร่วมในการสอดส่องดูแลและป้องกันให้นักเรียนห่างไกลจากยาเสพติด
ผลสำ เร็จของการดำเนินงานชมรม To Be Number One โรงเรียนวัดบางเดื่อ มีการวางแผนดำเนินงานถ่ายทอดความรู้จากประสบการณ์จากรุ่นพี่สู่รุ่นน้อง เพื่อสร้างพัฒนาคนรุ่นใหม่ มีกิจกรรมอย่างต่อเนื่องไม่ขาดตอน
สร้างและพัฒนาคนรุ่นใหม่ เปิดโอกาสให้รุ่นน้องได้ประสบการณ์ใหม่ๆ โดยรุ่นพี่ทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงคอยให้คำแนะนำเสมอ การจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาศักยภาพแกนนำสมาชิกชมรมอย่างต่อเนื่อง มีการศึกษาดูงานโครงการ To Be Number One มีการจัดเก็บตรวจสอบและพัฒนาระบบข้อมูลให้เป็นปัจจุบันทุกปี มีการจัดเก็บแฟ้มข้อมูลสมาชิกชมรมในทุกๆเดือน โดยจัดเก็บในระบบคอมพิวเตอร์ และเก็บแฟ้มเก็บข้อมูลชมรม To Be Number One
โรงเรียนวัดบางเดื่อมอบหมายให้เจ้าหน้าที่พี่เลี้ยงชมรมร่วมกับเลขานุการในการบันทึกข้อมูลและจัดเอกสารลงแฟ้มให้เป็นปัจจุบัน คณะกรรมการมีการปรับเปลี่ยนตามวาระ1 ปี มีการแต่งตั้งคณะกรรมการชมรม To Be Number One ซึ่งในปัจจุบันดำเนินงานโดยคณะกรรมการรุ่นที่ 3 โดยพวกเรามีความมุ่งมั่นที่จะดำเนินงานให้ตรงกับคำปณิธานที่ว่า
เป็นหนึ่งโดย เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด ขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณผู้นำเสนอจากโรงเรียนวัดบางเดื่อจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะฮะ ลำดับต่อไปจะเป็นการนำเสนอผลงานของโรงเรียนวัดทุ่งครุพึ่ง